ถ้าใครดูอนิเมะเรื่องดอกรักผลิบานที่กลางใจนะครับ แล้วฟินจิกหมอนกับโมเมนต์ของทั้งสองตัวละครเนี่ย ผมว่าคำถามหนึ่งที่เด้งมาในหัวของทุกคนเลยเนี่ย คือเมื่อไหร่ทั้งสองคุณวากุรินะครับ1นาทีเนี่ยกินเค้กได้กี่ชิ้น ใช่ครับ คุณวากุริเนี่ย1นาทีกินเค้กได้กี่ชิ้นคือไม่แปลกใจหรอกนะครับ ถ้ามีคนจะสงสัยก็ดูปริมาณเค้กที่เธอกินดิโดยคำถามนี้นะครับก็ถูกตอบโดยอาจารย์ซากะมิคามินะผู้แต่งของเรื่อง โดยคำถามนี้นะครับอาจารย์ก็ได้ตอบว่าคุณวากุรินั้นนะครับเป็นคนประเภทชอบลิ้มรสอาหารแบบทานให้อร่อย ฉะนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับใน 1 นาทีเนี่ยเธอน่าจะกินได้แค่ 1 ชิ้น แต่ถ้าเธอต้องทำเวลานะครับและเธอเนี่ยก็หิวมากๆ เธอก็น่าจะกินราวๆ10 ชิ้นได้ใน 1 นาทีนะคือแบบเค้ก10 ชิ้นใน 1 นาทีเลยเหรออันนี้เวอร์ไปปะแต่ถ้าจะเอาเวอร์กว่านี้อีกนะครับนั่นก็คือโปรของ Book Walker ที่มีโปรลดเรื่องนี้เล่ม1ถึง 80%ในเวอร์ชันอีบุ๊กสำหรับลูกค้าใหม่แค่กรอกโค้ดเกียร์ 85 นะ ลดราคาเหลือแค่ 30 บาท แล้วถ้าติดใจนะครับ อยากอ่านเล่ม2ถึง13 ต่อกรอกโค้ดเกียร์ 35 นะ ลดไปเลย 30%ด้วยแต่ละโค้ดนะครับ ใช้ได้ 1 ครั้งเท่านั้นนะ โปรโมชั่นหมดเขต 31 สิงหาคมนี้ เรื่องนี้หวานมากๆ อยากให้อ่านกันจริงๆ